สวัสดีครับทุกท่าน จากสวนกล้วยด่างนครพนมนะครับ แล้วก็เพจกัปตันพันไม้ แล้วก็เพจสโมสองสยามนะครับ เดี๋ยววันนี้ จะพามาชมสวนกล้วยด่างนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ เนี่ยครับมีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับต้นนี้ก็จะเป็นน้ำว้าไอศครีมนะครับสองต้นนี้ ลายสวยมากครับกำลังออกหน่อ ครับผมส่วนต้นนี้ก็เหมือนกันครับน้ำว้าไอศครีมขุดไปแล้วหกหน่อนะครับ อายุหกเดือนกว่า นะครับกำลังโต ครับแล้วก็ ต้นนี้ น้ำว้ามะลิอ่องนะครับ ตัวนี้ก็ขุดไปแล้วสองหน่อแล้วแล้วก็หน่อกำลังโผล่มาอีก ครับ สองหน่อ แล้วก็จะเป็นต้นนี้น้ำว้าค่อมนะครับต้นนี้ด่างสวย ครับขาวเยอะ <laughs> ด่างเยอะมากครับต้นนี้หน่อยังไม่มานะครับต้นนี้จะได้ประมาณสามเดือน นะครับเท่ากับต้นนี้เลย ครับอายุสามเดือนเหมือนกันเพิ่งจะสามเดือน นี่ครับลายสวยมาก ออกมาสี่หน่อแล้วนะครับแม่นี้ <laughs> ครับมาครบเลยมีทั้งเขียว นะครับอันนี้หน่อเขียว อันนี้ด่างสวย โตเร็วนะครับหน่อรุ่นนี้ แล้วก็ นี่ครับตัวนี้ก็ด่างสวยนะครับ อีกแม่หนึ่ง อันนี้ออกมาสามหน่อนะครับด่างสวยทุกหน่อเลย นะครับเพราะว่าเห็นลายตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในหลอดนะครับน้ำว้าค่อม นี่ครับต้นนี้ก็จองแล้วนะครับด่างสวยมาก แล้วก็จะมี นี่ฟลอริดา นะครับ แม่นี้ก็มาแล้วหนึ่งหน่อ นะครับแล้วก็ แม่นี้มาแล้วสอง ครับหนึ่งสอง ครับแล้วก็แม่นี้ครับ สามหน่อ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ลายสวยมากน้ำว้าไม่ใช่ <laughs> ฟลอริดา นะครับแล้วก็แม่นี้ มาแล้วสองหน่อเหมือนกัน นะครับใหญ่เพื่อนอันนี้ติดจองแล้วนะครับหน่อใหญ่นี่ติดจองแล้ว นะครับแล้วก็นู่นอีกหน่อหนึ่ง นะครับส่วนแม่นี้ก็มาสองเหมือนกัน นะครับส่วนมากมันอายุมันสามเดือนเพิ่งสามเดือนครับกำลังเริ่มออกหน่อเลย นะครับพอเข้าเดือนที่สี่เราก็ขุดหน่อได้นะครับ แม่นี้ก็มาสามหน่อ ครับ หนึ่งสองสามหน่อใหญ่นั้นติดจองแล้วนะครับ รวมๆแล้วตอนนี้ ฟลอริดาที่ออกออกหน่อหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปดแม่แล้วนะครับ ที่ออกหน่อตอนนี้นะครับ มีแปดแม่รวมๆกันแล้วก็ประมาณ สิบห้าหน่อ นะครับ แม่นี้ก็มาแล้วสามหน่อ นะครับ อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยหน่อนี้ นะครับ อันนี้สอง แล้วก็สามเนี่ยครับกำลังออก นะครับ ส่วนต้นนี้ยังไม่ออกยังเล็กอยู่ นะครับ ต้นนี้ ก็มาหน่อหนึ่ง นี่ครับ นะครับ ส่วนต้นนี้เป็น มะลิอ่องเหมือนกันครับ ต้นนี้ใบมันบางไม่ค่อยทนแดดต้นนี้ นะครับ ใบเขาจะไหม้ อันนี้ยังไม่ออกหน่อ ส่วนต้นนี้ใหญ่ ใหญ่มากครับ เป็น น้ำว้าค่อม สวยมาก ผมชอบต้นนี้ที่สุดนะครับ อันนี้ขุดไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ สี่หน่อ ขุดออกไปแล้วครับ อายุสี่เดือนกว่านะครับ เริ่มขุดหน่อได้แล้ว แล้วก็มีมาใหม่อีกสองหน่อ นะครับ อันนี้ก็ด่างสวย นี่ครับ แล้วก็ต้นนี้จะแพงสุด นะครับ ในบรรดากล้วยของสวนนะครับ อ่า มีชื่อว่าเทพพนม ด่างสวยมาก แต่ว่าให้ลูกมา ผมได้ด่างสวยต้นเดียว นะครับ ต้นนี้สวยมาก นี่ครับ อันนี้ เผือก หน่อนี้ขาวเผือกนะครับ ขาวเผือกแล้วถ้าเราไปปลูกยังไงมันก็ไม่รอดนะครับ ส่วนต้นนี้ผมอุตส่าห์หวังไว้เยอะ นะครับ เพราะว่าลายรอบต้นเลย คิดว่าออกมาแล้วมันจะลายแจ่มๆนะครับ แต่ว่าที่ไหนได้ ขาวเลย ขาวเผือกนะครับ สองใบนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูอีกใบหน้านะครับ ว่ามันคงจะสวยขึ้น นะครับ แล้วก็เทพพนมต้นนี้ที่ผมชอบนะครับ ลายเขาจะทนแดด ครับ ลายสวย ผมชอบต้นนี้ที่สุด นะครับ ดูลายเขา นะครับ หน่อออกมาขาวหนึ่ง นะครับ แล้วก็เขียวหนึ่ง เพราะว่าอันนี้ตอนแรกก็ด่างอยู่นะครับ พอใบออกมาแล้วก็เขียว รอดูใบนี้นะครับ รอดูใบนี้ ส่วนต้นนี้นะครับ ก็ด่างเยอะขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยครับ อันนี้ก็ด่างของเขาใบนี้จะด่างสวยนะครับ ผมดูลายละ นี่ครับ ด่างเยอะด้วยใบนี้ ครับอันนี้ก็สวยมาก ลายลงต้น นะครับพันธุ์นี้จะใบลายลงต้นสวยนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยด่าง นครพนม นะครับ อยู่ภายใต้สวนกัปตันพันไม้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ากัปตันพันไม้เนี่ยปลูกไม้ ไม้ผลนะครับหลากหลายชนิดแต่ว่าจะเป็นไม้ใหม่ทั้งนั้นนะครับ ไม้ใหม่ที่มีสายพันธุ์มาจากต่างประเทศ ครับผมหลายๆอย่างก็ยังไม่ได้เปิดตัวในไทย นะครับ โอเค นะครับถ้านั้นก็เดี๋ยวผมขอตัว นะครับ ไปทำงานต่อนะครับสวัสดีทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชม นะครับ